ก็ตื่นเต้นดีครับในในฐานะพ่อ่แม่ที่เราก็ลูกอยู่ในวัยที่กำลังจะเรียนแล้วก็โตไปเรื่อยๆก็ก็เห็นโรงเรียนที่เป็นเป็นแบรนด์ดังแล้วก็แล้วก็ campus ที่น่าสนใจ
ใช เห็นแล้วแบบอืมสวยมาก ถูกต้องค่ะ โหส่วนแบบ the space แบบว่าพื้นที่โรงเรียนนี้แบบอยากอยากไปเองเลย
ต้องไปชมแล้วปีหน้าก็เปิดแล้วก็ก็รู้สึกดีที่ที่ประเทศไทยมีโรงเรียนคุณภาพอีกหนึ่งโรงเรียนเปิดขึ้นมาครับ
เออไอ้จริงความสำคัญอะการเลือกโรงเรียนให้ลูกมันสำคัญขนาดไหนบ้าง
โอ้โหมัน
สำคัญมาก
มันเป็น choice ที่เขาอยู่ก็อยู่ตรงนั้นเป็นเป็นสิบปีอะนะมันมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆเลือกเราก็ต้องชอบด้วยลูกก็ต้อง
ถูกต้อง
happy ด้วย
ถูกต้องค่ะมันต้องเป็น environment ที่พาลูกเราไปในสิ่งดีๆเปิดโลกให้เขาเพราะฉะนั้นสำคัญมากค่ะ
อืม
ไอ้อย่าง choice เนี่ยต้องมีอะไรไปต้องโรงเรียนมันต้องเป็นยังไงที่แบบว่าต้องให้ลูกไปเรียนมันต้องเป็นประมาณไหน
อ่าพ่อแม่แต่ละคนก็ก็ชอบไม่เหมือนกันนะนะคือบางคนก็จะเน้นในเรื่องของอ่าวิชาการ academic หรือว่าในในเรื่องของความอ่าความเป็นความสไตล์ไทยบางคนก็จะชอบให้ลูกแบบเรียบร้อยหรืออะไรอย่างนี้อ่าส่วนตัวผมอ่าชอบกิจกรรมครับคือชอบให้มีกิจกรรมนอกจากว่าเอ่อที่อยู่ในห้องเรียนก็พวกกีฬาพวกอ่าศิลปะต่างๆก็ก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษครับ
ถูกต้อง อือฮึ ของพลาพลาชอบมีความ mix เพราะพลารู้สึกว่าโลกเรามันแบบผสมหลายอย่างหลายแบบมากเพราะฉะนั้นพลาชอบอะไรที่แบบว่าเหมือนเหมือนพาลูกเราไปเจอโลกได้ง่ายจะเป็นแบบผสมแบบมีแบบ structure มี play มี activity มีมีทุกอย่างมันต้องมีทุกอย่างมีครบครบทุก ingredient นะคะ
เหมือนแบบให้เปิดโลกกว้าง
อือฮึ
ถูกต้องค่ะ
อืมไอ้จริงพอเราดูแล้วเป็นยังไงบ้างแบบอาจจะเปิดปีหน้าแบบดูความยิ่งใหญ่ความอลังการ
อยากให้อยู่กรุงเทพจัง
มันยากไม่มีพื้นที่
ใช่ถูกต้องเคลียร์ตึกเรามีตึกเยอะ
ใช่ <laughs> เมื่อกี้เรายังคุยว่าเรื่องเออเรื่องของของธรรมชาติเรื่องของ nature มันมันมัน่สำคัญนะอยู่นี้เราเราอยู่ในเมืองมันก็เจอแต่ตึกเจอแต่รถติดอะไรอย่างนี้
ใช ใช่ที่ ถูกต้อง
ถ้าเมื่อไหร่เราได้ไปนอกเมืองไปสูดอากาศแบบสดชื่นแล้วก็ได้ไปวิ่งเล่นในสวนคือเจอ่
ใช
หญ้าเจอต้นไม้มันก็เป็นเป็นเป็น
It's amazing
environment ที่ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับพ่อแม่หลายคน
ใช่ ใช่แล้วก็ก็จะเป็น option ที่ดีสำหรับคนที่ดูโรงเรียนด้วย
เออไอ้อย่างประสบการณ์หลายร้อยปีมากอันเนี้ยเป็นไงบ้างพอเขาเลือกมาเป็นเปิดที่เมืองไทย
อืม
พลารู้จักโรงเรียนนี้เพราะว่าเอิ่มตอนที่พลาอยู่เอ่ออังกฤษไลลาเขาแข่งกับโรงเรียนนี้กีฬาแข่งกีฬากันเรื่อยๆค่ะแล้วเป็นคู่แข่งถูกต้องค่ะก็เลยแบบสวัสดีค่ะไฮเกตเจอกันอีกแล้วค่ะเป็นโรงเรียนที่ดีค่ะ
อ่าเป็นแบบ rival อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ดีแต่แต่มีมี history ที่ยาวนานเป็น 400 ปี่ก็ก็ไม่ธรรมดาแสดงแสดงว่าเรื่องของระบบเรื่องของ
ใช ใช่ เขาแน่น
อ่า teacher การเรียนของเขาคือมันมันก็จะถ่ายทอดมาสู่ประเทศไทยซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีแน่ๆ
อืม
เพราะการเปิดโรงเรียนใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
เออเอาฝากหน่อยพ่อแม่คนไหนสนใจครับปีหน้าค่ะจะได้สนใจอะไรเงี้ย
อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะเมื่อกี้เราได้เห็น briefing แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พลารู้สึกนะการโรงเรียนอะ ถ้าคนที่ดูแลโรงเรียนนั้น you know what it's แปลให้นะคะ Matthew จะแปลให้นะคะ your school is as good as the person leading it
อ่า
แล้วเราดูทุกคนที่แบบคุยเมื่อกี้นี้แล้วแบบรู้สึกว่าทุกคนแบบว่าไปทางที่แบบ this is what you want in a school อ่ะแปลค่ะ
โอเค ขอบคุณมากเลย ยาวไปนิดนึง <laughs> ก็
เอาไว้มีล่ามส่วนตัว
ก็ก็ก็เริ่มเริ่มจาก head of school แหละ น่าจะเป็นเป็นผู้นำแหละ ก็เหมือนเหมือนทุกองค์กรแหละฮะ
ต้องค่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดอ่าคนที่สูงที่ใหญ่ที่สุดอ่าแข็งแรง แล้วมีการเซตระบบเซตอ่าทุกอย่างให้มันลงตัว มันก็จะถ่ายทอดลงมาสู่สู่นักเรียน สู่ลูกๆของเรานี่แหละฮะ ถ้าเกิดมันดีแต่ต้นมันก็จะดีทุกอย่างใช่ไหมประมาณนี้นะ
ถูกต้องค่ะ แปลกันเองนะ